เฟิร์สข้าวตังได้เลยครับ ฟรีนเบคมาแล้วนะครับฟรีนเบคครับ ขอเสียงฟรีนเบคหน่อยครับนะครับบนเวทีทั้ง 4 ท่าน ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับฟรีนเบคกับเฟิร์สข้าวตัง สวัสดีฟรีนเบคกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ให้น้องๆทั้งคู่แนะนำตัวเองกันหน่อยสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
นี่แค่คนแรกนะครับ นี่แค่คนแรก
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
นี่แค่คู่แรกนะครับ นี่แค่คู่แรกคู่ต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
สวัสดีครับข้าวตังครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าภายในนี้เป็นแค่แฟนคลับส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ มีด้านนอกที่ต้องบอกบริเวณเราจำกัดจริง ๆ แล้วก็รวมไปถึงคนที่ดูทางไลฟ์อยู่ที่บ้านด้วยนะ ผมเชื่อเลยว่าแฟนคลับน้องๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้ว ดูไลฟ์อยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ น้องๆครับเป็นยังไงบ้างครับกับ teaser เปิดตัวเมื่อสักครู่นี้กับงาน CJ 18 ปีครับ น้องๆเห็นหรือยังชอบกันไหมครับ
น่ารักนะ
ดีครับ
ครับ
น่ารักมากเลยนะ น่ารักไหมครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีการแอบใบ้ก่อน ใบ้ว่าจะมีใครเป็น 2 คู่จิ้นที่จะมาร่วมงานกับทาง CJ MORE ของเรา โดยที่เราเนี่ยเป็นภาพของเงาสีดำถูกต้องไหมครับ
ครับ
เป็นเงาสีดำแล้วก็ให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาลองเดากันดูว่าใครจะมาร่วมงานกับทาง
ครับ
CJ MORE แต่ครับ
ทำไมล่ะครับ
แต่มีคนหนึ่งโป๊แตก ถูกต้องไหมครับ ดันไปกด retweet เฉยเลย มือไวมาก
คือมันก็ไม่เชิงโป๊ครับเพราะว่าจริงๆเหมือนผมเห็นทาง
ครับ
CJ MORE ลงถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยผมก็เอ๊ะเงาคุ้นๆผมจำได้ว่าเราไปถ่ายงานชิ้นนี้มา
ครับ
ผมก็เลยด้วยความที่แบบเราทำงานมาเราอยากแชร์งานของตัวเองเราก็เลยกด retweet ครับแล้ว
ก็เลย retweet อยากจะให้ทุกคนได้แบบได้เห็นผลงานของเรา
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้าวโป๊ะเหรอหรืออะไรหลังจากนั้นผมก็เลยรีบ unretweet ไปครับ
ก็เป็นการแซวๆกันนะครับว่าโป๊แตกนิดนึงแต่จริงๆไม่ใช่น้องเฟิร์สก็อยากจะแชร์ผลงานที่ตัวเองไปร่วมมานั่นเอง
ครับ ครับ
ข้าวตังเห็นไหมครับว่าเฟิร์สเขา
ครับ
retweet
เห็นครับเห็นครับจริงๆเห็นมันขึ้นในทวิตแล้วก็แคปส่งไปให้เฟิร์สครับ
ครับ
ใช่ทีนี้ เราเห็นแล้วเราก็แคปส่งให้เขาใช่ไหมแล้วพอเราเข้าไปดูทวิตอีกทีอะอ้าวรีแล้วเหรอ
แล้วเราทำยังไงเรารีบ้างไหมหรือว่าไปบอกเขาลบก่อนลบก่อนให้แฟนคลับคนเราก่อน
ไม่ได้บอกครับเราปล่อย
ปล่อยไปเลยปล่อยจอยเลย
ครับผม
ปล่อยจอยเลยนะครับแต่ท้ายสุดผมว่ายังไงแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใครนะครับถ้าเกิดเป็นแฟนคลับตัวจริงยังไงแค่เห็นเงาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเฟิร์สข้าวตังหรือว่าฟรีนกับเบกกี้นั่นเองน่ารักมากผมบอกเลยว่านี่คือแบบเป็นความน่ารักของทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับเลยนะครับที่ช่วยกันรีทวีตวันนั้นผมได้ข่าวว่าขึ้นเทรนด์เหมือนกันนะแค่เปิดตัวนิดเดียวเองก็ขึ้นเทรนด์
ครับ
Twitter แล้วนะครับหลังจากเปิดตัวคู่จิ้นไปกระแสตอบรับของเราดีเป็นอย่างมากเลยเราเลยถามต่อไปครับว่าอยากจะให้แฟนคลับเนี่ยลองเลือกสินค้าใน CJ MORE หน่อยมาซื้อให้กับ2คู่จิ้นของเราแฟนคลับอยากจะซื้ออะไรให้กับ คู่จิ้นของเราซึ่งสิ่งที่ตอบมาเยอะมากๆเลยแฟนคลับครับซื้ออะไรให้ฟรีนเบกกี้ดีครับ แปรงสีฟัน ซึ่งมีการทวีตกันเยอะมากเรื่องของแปรงสีฟันทำไมต้องแปรงสีฟันครับ เพราะต้องแปรงฟันกัน ฟรีนเบกกี้ทำไมต้องเป็นแปรงสีฟันครับ
ก็เราตื่นเช้ามาเราต้องแปรงฟัน
เราก็ต้องแปรงฟัน
พอตื่นเช้ามาเราก็ต้องแปรงฟันกันนะครับ
ใช่ ชอบแปรงฟันค่ะ
ชอบแปรงฟัน
ใช่
แปรงเองหรือว่าแปรงให้กันด้วยครับ
แปรงเองค่ะ
แปรงเองนะครับแปรงฟันแปรงฟันนะครับก็ต้องแปรงฟันแต่ส่วนของเฟิร์สข้าวตังก็จะเน้นเกี่ยวกับถ้าเฟิร์สข้าวตังต้องซื้ออะไรให้ครับ อาหารแมวเพราะอะไรต้องเป็นอาหารแมวครับเลี้ยงแมวด้วยกันหรือว่า
จริงๆเลี้ยงแมวครับเลี้ยงแมวใช่ครับ
เลี้ยงด้วยกันหรือว่าเลี้ยงแยกกันเลี้ยง
เป็นข้าวตังเลี้ยงครับ
เขาต่างเลี้ยงครับ
ชื่อแมวชื่ออะไรครับ
ครับ มันโถครับ
มันโถ
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นอาหารแมวแล้วบางคนก็บอกว่าที่ลับเล็บแมว
ครับที่รับเลี้ยงแมวครับเอาไว้ให้หมันเขี้ยวครับมีตัวชื่อหมันเขี้ยวครับ
อ๋อ
มันจอยมันจอย <laughs> อีกตัวชื่อหวานจอย
อ๋อ
หวานจ๋อย
<laughs> หวานจ่อยครับ
ใช่ครับหวานจอยกับมันโถครับ
กับมันโถนะครับก็เป็นแมวนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมีอีกหลายสินค้านะครับที่หลายๆคนเนี่ยทวีตกันเข้ามาว่าอยากจะซื้อให้กับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าทุกสินค้าที่ทุกคน
ครับ
พิมพ์เข้ามารีทวีตเข้ามานะครับทาง CJ MORE ของเรามีทุกอย่างเลยนะครับครบกว่าถูกกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะครับอย่าลืมนะจบงานนี้ก็สามารถไปหาซื้อของกันได้นะไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันอาหารแมวนะครับยากันยุงกาแฟเย็นลิปสติกสินค้าไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ CJ MORE ด้านหน้านี่เลยครับแอบแวะไปขายของนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกับน้องๆอีกยาวเลยเดี๋ยวเชิญน้องๆมาด้านหน้านิดนึงครับขอทีมงานครับขอเก้าอี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันแบบยาวๆเลยดีไหมครับ แฟนคลับถ่ายรูปกันให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยเชิญนั่งได้เลยนะครับน้องๆครับ น้องๆครับก่อนอื่นเลยอยากจะถามความรู้สึกก่อนเลยดีกว่าเพราะเมื่อ นี้เนี่ยพี่วีครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า CJ MORE เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับคู่จิ้น แล้วจากคู่จิ้นล่ะครับฟรีนกับเบกกี้ก่อนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ CJ MORE ในครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะก็ภายในงานก็น่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ CJ MORE ขอบคุณที่เลือกชีเล็กมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
เฟิร์สกับข้าวตังนะครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ CJ MORE ครับแล้วก็แอบมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากครับ
ครับ คือต้องบอกว่านอกจากกิจกรรมที่เรามาร่วมงานกันในวันนี้ เรายังมีกิจกรรมที่จะต่อยอดไปอีกถูกต้องไหมครับเฟิร์สครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆ รู้สึกดีใจอย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทาง CJ MORE มากนะครับ ที่เลือกพวกเราทั้งคู่มานะครับ ก็อย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆ ไปทำร่วมกับทุกคนครับ เป็นกิจกรรมผมบอกได้เลยไหมเนี่ยครับตรงเนี้ย
ได้เลยครับเฟิร์สครับ เฟิร์สจะบอกกันนะครับ ฟังให้ดีนะครับ นี่เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์กับแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ครับ จริงๆจะบอกเลยตอนแรกแต่ว่ากลัวโป๊ะอีกก็เลยถามพี่ก่อน
เชิญเลยครับเฟิร์สครับ เชิญเลยครับ
ครับก็พวกเรานะครับเป็นกิจกรรมที่จะพาทุกคนไปทำความดีแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆ ครับผม
คือต้องบอกว่าทั้ง 4 คนนี้นะครับ จะพาแฟนคลับผู้โชคดี 80 ท่านนะครับ 80 ท่านด้วยกันไปทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ ไปทำกิจกรรมอะไรเฟิร์สบอกได้ไหมครับ
จริง ๆ ถ้าบอกเลยจะไม่โป๊ะอีกใช่ไหมครับ
ไม่โป๊ะครับไม่โป๊ะครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยเป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยว่า หลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างกับเฟิร์สข้าวตังแล้วก็ฟรีนเบกกี้ครับ
ครับ ครับก็พวกเราทั้ง 4 คนนะครับก็จะพาทุกๆคนครับไปทำกิจกรรมดีๆตามชุมชนต่างๆ ครับผม
ครับก็คือของเฟิร์สกับข้าวตัง
ครับจะไปที่จังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของทาง
ครับผม
CJ MORE ด้วยครับ
ครับก็คือ
ก็จะไปร่วมทำบุญกันที่มูลนิธิบ้านมานาโพธารามเพื่อสตรีและเด็กนั่นเอง
ครับผม
ในงานครบรอบ 18 ปีของ CJ MORE นะครับในวันที่
ครับใช่ครับ
28 ตุลาคมนี้
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
28 ตุลาคมนี้นะครับ เฟิร์สกับข้าวตังจะพาไปราชบุรีโดยที่จะมีผู้โชคดีทั้งหมด 40 คนด้วยกัน
ครับผม
ใครอยากรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมาบอกนะครับว่าต้องทำยังไง ส่วนฟรีนกับเบกกี้
ค่ะ
เราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนครับ
เต่าไป
ไปหาเต่า
หาเต่า <laughs> หรือไปช่วยโทโทที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าค่ะใช่
ครับผมที่จังหวัดชลบุรีครับผมในวันที่
ที่จังหวัดชลบุรีใช่ ตุลา
20 ตุลา
20 ตุลานี้นะครับฟรีนเบกกี้จะพาผู้โชคดี 40 ท่านนะครับ ไปทำกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับครับฟินนะครับ เราจะได้ไปร่วมกิจกรรมแบบ outdoor นอกสถานที่กับทั้งฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปร่วมกิจกรรม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ไม่ยาก ครับก็จริงๆมี 2 วิธีในการเข้าร่วมกิจพูดไม่ชัดเลยครับขอโทษครับ
ทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ครับก็สามารถเข้าไปซื้อสินค้าของทาง CJ MORE ครับขั้นต่ำ
ครับ
250 บาทต่อ 1 ใบเสร็จครับและหลัง
ครับ
ครับผม
จากนั้นเนี่ยก็ทำการ add ไลน์ Official @CJ MORE ครับเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิก
สบายการ์ดด้วย
ตัวสมัยการครับใช่
นี่แหละครับบอกแล้วว่าง่ายๆนะครับอยากจะให้ทุกคน add ไลน์ไว้นะครับ @cjmore นะครับซึ่งเมื่อกี้เฟิร์สกับข้าวตังบอกแล้วถ้าอยากเป็นหนึ่งในผู้โชคดี
ครับ
ต้อง add ไลน์เข้าไปแล้วก็ซื้อสินค้าที่
ครับ
CJ MORE 250 บาทต่อใบเสร็จแล้วก็ไปลงทะเบียนด้านใน
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมใช่ครับ
อันนี้จะคัดเลือกคู่ละ
ใช่แล้วครับ
30ท่านด้วยกัน
ครับผม
รวมเป็น 60 ท่านที่จะไปร่วมกับ
ครับ
2 คู่จิ้นนี้นะครับแต่หายไปไหนอีกคู่ละ 10 ท่านครับ
อ่าจะอยู่ที่ออนไลน์ค่ะ
ฟรีนครับ
เพราะว่าเราจะต้องให้พี่ๆมาทำ challenge ใน TikTok กันใช่
ใช่สายคอนเทนต์
ใส่คอนเทนต์แล้วก็ create ได้เลยค่ะ แล้วก็ @CJMore มา แล้วก็ติด hashtag ค่ะ
ก็คือเราจะมี challenge ใน TikTok กัน
ก็จะสุ่ม คนค่ะ ใช่
10 ท่านนะครับ 10 คนที่จะไปร่วมสนุกแล้วก็เป็นผู้โชคดีกับฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังนั่นเองก็คือจะให้ไปทำ
10 ท่าน
challenge ใน TikTok เราจะเลือกมาคู่ละ 5 คอนเทนต์แล้วก็ให้เลือกเพื่อนไปด้วย 1 คน
ครับ
รวมกันเป็น 10 คนด้วยกันแล้วทั้ง 2 กิจกรรมนี้นะครับรวมกันก็จะกลายเป็น 80 ผู้โชคดีที่จะไปร่วมทำบุญแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆทั้ง 4 คนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ใครอยากไปบ้างครับ ยกมือกันทุกคนเลยนะครับ คนทางบ้านนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับติดตามรายละเอียดให้ดีแล้วก็รีบมาสมัครรีบมาทำกันนะครับนี่คือกิจกรรมฟินใจฟูกับคู่จิ้นฟรีนเบกกี้นะครับวันที่ 20 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีนั่นเอง 28 ตุลาคมก็จะเป็นของเฟิร์สข้าวตังที่โพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับ
เอาละครับวันนี้น้องๆมาร่วมงาน 18 ปี CJ MORE ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กัน น้องๆมีใครที่อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับเริ่มจากฟรีนกับเบกกี้ก่อนก็ได้ครับ
แฟนคลับค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ
ใช่ ขอบคุณแฟนคลับ โอเค ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณที่เติบโตด้วยกัน หวังว่ามาแล้ว <laughs> หวังว่าจะเติบโตด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันใช่ค่ะเหมือน CJ MORE เลยใช่ก็อยากบอกว่าขอบคุณที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆวันค่ะ รักนะ
ขอเสียงแฟนคลับฟรีนเบกกี้หน่อยเร็ว แล้วเฟิร์สกับข้าวตังนะครับ มีใครอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะยังอยู่เคียงคู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะครับเราอยากพาทุกคนไปทำบุญด้วยกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนด้วยนะครับ น้องๆครับ แต่น้องๆยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมีเซอร์ไพรส์ มาฝากให้กับแฟนคลับด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ
งั้นเชิญน้องๆลุกขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเคลียร์เวทีนะครับ แฟนคลับครับ ขอเสียงให้ 4 คนหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์ ร้องเพลงให้กับแฟนคลับทุกคนด้วย เริ่มจากใครก่อนดีครับฟรีนเบคกี้หรือว่าเฟิร์สข้าวตังดี
ฟรีนเบคกี้ก่อนก็ได้
ฟรีนเบคกี้ก่อนเลยนะครับ เอาละครับถ้าอย่างนั้นไม่ให้เสียเวลาครับ ขอเสียงให้กับฟรีนเบคกี้หน่อยครับ
10 years, 20 years, 30 years later, baby, you and me will be together.
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดให้กับเฟิร์สข้าวตังด้วยครับรวมไปถึงฟรีนเบคกี้ด้วยเลย ขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า เรายังมีดอกไม้แล้วก็ของที่ระลึกนะครับ ที่จะมามอบให้กับน้องๆด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณวีธรรมเสถียรธรรมครับ แล้วก็คุณนฤชนทิทนนบูรณ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท CJ MORE จำกัดขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ เรียนเชิญครับ มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ มามอบให้กับน้องๆนะครับผม เรามีอีกช่อหนึ่งนะครับ ให้คนละช่อเลยครับ หลังจากนี้ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ทั้ง 6 ท่านเลยครับ เดี๋ยวกล้องกลางก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอน้อง ครับผม ขอเชิญตัวหน่อยครับแล้วก็ ได้ไหมแจน แป๊บนึงนะ ได้ครับด้านนี้นะครับ2 3นะครับ ดีครับผม ยิ้มยิ้มเลยจ้ะข้างหลัง2 3ขอบคุณครับ ขอด้านนี้นิดนึงนะครับขอกล้อง PR นะครับ
ขอบคุณครับยิ้มสดใสรูปนะลูก หน่อย หน่อย เธอก็บอกไปเลยช่องเพจฟรีเบค ช่องฟรีเบค ตามขอช่องสำรองฟรีเบคเลยจ้า ช่องหลัก ขอบคุณครับช่องหลัก ช่องหลักนะจ๊ะ หยอกหยอกสดใสยามเช้า
วิดีโอตรงกลางค่ะวิดีโอตรงกลาง วิดีโอตรงกลาง
โอเคครับผมครับผมครับ
เสื้อเขียวในลูกสีเดียวกับซีเจเลยเจ
รู้ดีมากเลยคนนั้นน่ะ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญน้องก่อนนะครับ
ขอบคุณ
ทีมไมฟิวข้างหลังเตรียมตัวนะคะ เตรียมลิฟต์ด้วยนะคะเตรียมลิฟต์